ค่ะวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ประกอบการนะคะ ที่ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีเปิดงานอุตสาหกรรม ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีกับ Thailand Industrial Fair และ Food Pack Asia 2015 ค่ะ ขอเรียนเชิญกรรมการบริหารบริษัท สายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดดำเนินธุรกิจผู้ผลิตสายไฟฟ้าที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ ดร.ทิศพล นครศรีขอเรียนเชิญค่ะ
Painting blue. What I want to do is show your love.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิล บริษัทบางกอกโซล่า บริษัทบางกอกโซล่าพาวเวอร์ ในงาน Thailand Industrial Fair 2015 และ Food Pack Asia 2015 ครับ สำหรับบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลนะครับ ก็เป็นผู้ผลิตสายไฟฟ้า ที่ผลิตทั้งสายไฟฟ้าแรงดันต่ำ สายไฟฟ้าแรงดันปานกลาง และสายไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับ เราก็ผลิตมา 50 ปีแล้วนะครับ บริษัท มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกปีนะครับ ปีนี้ที่บริษัทนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมา ก็จะมี Power Strip นะครับ แล้วก็ Wall Outlet นะครับ รวมไปถึงUSB นะครับ เป็นสายทั้ง USB Charger และ USB Lightning นะครับ ซึ่ง บริษัทก็ภูมิใจนำเสนอ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยเองนะครับ ทั้งเราทั้งออกแบบแล้วก็ผลิต ที่บ้านเรานะฮะ บริษัท บางกอกโซล่านั้น เป็นบริษัทผลิตโซลาร์เซลล์นะครับ บริษัทแรกในประเทศไทย แล้วก็ น่าจะเป็นบริษัทเดียวอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ที่มีการผลิตโซลาร์เซลล์ในประเทศไทย เราก็ นำ แพ็กเกจต่างๆ มานำเสนอนะครับ ด้วยบริษัทบางกอกโซล่าเองนะครับ รวมถึงบริษัทบางกอกโซล่าพาวเวอร์เป็นผู้ผลิตไฟฟ้าส่งการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะครับ ให้พวกเราได้ใช้กัน บางกอกโซล่าพาวเวอร์เองก็มี โมดูลต่างๆ มานำเสนอเพื่อให้พวกเรานำไปใช้ในบ้านเรือนและอาคารต่างๆ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ได้นะครับ เราก็ได้พบเจอลูกค้านะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้รู้ความต้องการต่างๆของลูกค้ารวมถึงได้พบเจอลูกค้าใหม่ๆ ที่มีความต้องการแล้วต้องการจะพูดคุยกับบริษัทโดยตรง โดยที่ไม่ได้กล้าติดต่อเข้าไปที่บริษัท อยากจะเจอหน้ากันตัวต่อตัว ก็ได้มาเจอกันที่งานนี้ครับ ก็ อยากให้ Thailand Industrial Fair เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อยากให้คนไทยได้มีความรู้สึกที่อยากจะมาดูงาน Thailand Industrial Fair เพราะว่าเป็นงานอุตสาหกรรมของประเทศไทย และประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นประเทศอุตสาหกรรมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ได้มาดูเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะได้ ช่วยกัน พัฒนาประเทศไปได้นะครับ
Yeah, no, no, yeah, no, no.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองสาวนะคะ จากบูธ BCC ค่ะ ก็มี 2 ผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ จะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ
ค่ะ รุ่นแรกเลยนะคะเป็น USB จาก BCC ค่ะ ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะคะ ทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล้วก็ HDD ค่ะ ดูนี่เลยมีสีสันให้เลือกสรรมากมายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ เป็น Lightning นะคะ เป็นสายชาร์จที่สามารถชาร์จได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPod นะคะ iPhone แล้วก็ iPad ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้นะคะ มีความคงทนมากๆเลยนะคะ สายสามารถบิดแล้วก็งอได้ ใช้ได้นานมากๆเลยค่ะ 2 ตัวนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
มาแล้วค่ะ Power Strip รุ่นใหม่ คอลเลกชันใหม่นะคะ 2 พอร์ต 2 USB กับ 2 สีน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ อย่างด้านขวามือของสิ่งนี้นะคะ ก็คือสี Green Lime ค่ะ เขียวมะนาวสดใสค่ะ อันนี้สี Light Violet ค่ะ สีม่วงค่ะ
Yeah, no, no.